สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับตัวละครที่ควรอัพขึ้นกรอบส้มสำหรับทีม speed นะครับซึ่งตัวละครถ้าหากว่าเราอัพขึ้นกรอบส้มแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถอัพ soul ต่อสู้พิเศษได้นะครับซึ่ง soul ต่อสู้พิเศษพวกนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีนะครับอัตรา damage นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราคีเนี่ยมันก็เพิ่มให้หมดเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวละครที่ควรอัพขึ้นกรอบส้มสำหรับทีม speed นะครับเพื่ออัพในส่วนความสามารถของ soul ต่อสู้พิเศษนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับตัวละครตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอิจิโกะไว้นะครับสำหรับ soul ต่อสู้พิเศษของตัวละครอิจิโกะไว้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดนะครับ 3%นะครับเราก็มาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละคร ลูเคียครบรอบนะครับแล้วก็ตัวละครเบียคุยะครบรอบเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวละครลูเคียครบรอบกันก่อนนะครับสำหรับตัวละครลูเคียครบรอบนะครับก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายรองเท้านะครับแล้วก็ตัวละครเบียคุยะครบรอบนะครับ ก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายดาบนะครับสำหรับตัวละครเบียคุยะครบรอบ 2 ปีนะครับแล้วก็มาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครเคมปาจิสำหรับตัวละครเคมปาจินะครับ soul ต่อสู้พิเศษของเขาก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID 2% นะครับแล้วก็มาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละคร ซันเงสึนะครับสำหรับตัวละครซันเงสึตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอิจิโกะฮอลโลนะสำหรับตัวละครอิจิโกะฮอลโลตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละคร มูเงสึนะครับสำหรับตัวละครมูเงสึตัวนี้ก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID 3%นะครับตอนนี้รวมกันก็จะเป็น 9%แล้วนะครับสำหรับ soul ต่อสู้พิเศษที่เพิ่มอัตราคีให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครไอเซนร่างแรกนะสำหรับตัวละครไอเซนร่างแรกตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับอัตรา damage นะครับ 3% นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครโอคิทาเกะนะสำหรับตัวละครโอคิทาเกะตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายดาบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครซุยฟงนะสำหรับตัวละครซุยฟงตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายดาบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอูเรียว SR นะสำหรับตัวละครอูเรียว SR ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครเพศหญิงทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ใช้งานเหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครเพศหญิงนะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอุนคิโอรา season pass นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามาเร็วๆนี้แหละครับสำหรับเซิร์ฟผมเนี่ยก็จะเข้ามาในวันพุธนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะขอนับตัวละครตัวนี้เข้าไปด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครเงินแตงโมนะครับสำหรับตัวละครเงินแตงโมตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายทักษะหรือว่าสายรองเท้าทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครลูเคีย SSR นะครับสำหรับตัวละครลูเคีย SSR ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครเพศชายทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวละครที่ใช้เล่นกับทีม speed ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครเพศชายทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครไอเซนพัทนะครับสำหรับตัวละครไอเซนพัทตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มอัตราทะลวงนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็มาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครกิมจอร่างแรกนะสำหรับตัวละครกิมจอร่างแรกตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายดาบทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่โอเคเหมือนกันนะครับ 4%นะครับแล้วก็มาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครกิมจอ V2 นะครับหรือก็คือกิมจอร่างปลดปล่อยนะครับซึ่งตัวละครกิมจอตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มอัตรา damage นะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับแล้วก็มาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครเบียคุยะร่างเด็กนะครับสำหรับตัวละครเบียคุยะร่างเด็กตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครโรสนะครับสำหรับตัวละครโรสตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในระดับ SR นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยใน arena นะครับจะเพิ่มอัตรา damage นะครับ 3%ให้กับตัวละครทั้งหมดนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับอัตรา damage 3%นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครจิรุจินะสำหรับตัวละครจิรุจิตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครเพศหญิงทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละคร ชินจินะครับสำหรับตัวละครชินจิตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวละครคีราซัมเมอร์ที่เพิ่งจะเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็มาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครสตาร์ค UR นะครับหรือก็คือสตาร์คร่างปลดปล่อยนะครับก็จะเพิ่มอัตรา damage นะครับ 3%ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครฮาริเบลท่องเที่ยวนะสำหรับตัวละครฮาริเบลท่องเที่ยวตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มอัตรา damage นะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวละคร อิชินนะครับสำหรับตัวละครอิชินตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มอัตราทะลวงนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวละครฮาริเบล SSR สำหรับตัวละครฮาริเบล SSR ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครเพศหญิงทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอิคาคุ SR นะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครเพศชายทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่โอเคเลยนะครับ 4%นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละคร ฮานะทาโร่นะครับสำหรับตัวละครฮานะทาโร่ตัวนี้ใน arena นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 5%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดเลยนะครับก็จะถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะครับถือว่าเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีถึง 5%นะครับในโหมด arena นะครับตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครชุนซุยนะครับสำหรับตัวละครชุนซุยตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 2%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับแล้วก็ตัวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร ชิรายุกินะสำหรับตัวละครชิรายุกิตัวนี้เนี่ย ก็จะเพิ่มอัตราทะลวงนะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID เลยนะครับก็ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละคร ฮินาโมริโมโมะนะครับก็จะเพิ่มอัตราทะลวงนะครับอีก 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน ID นะครับแล้วก็หมดแล้วนะครับหมดที่ฮินาโมริโมโมะพอดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับค่า status พลังโจมตีอัตรา damage แล้วก็อัตราทะลวงหรือว่าอัตราคีเนี่ยว่ามันเพิ่มให้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเพิ่มให้ประมาณนี้เลยจะสังเกตได้ว่านะครับมันเพิ่มจำนวนที่เยอะมากๆ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะก็จะเป็นสลับของตัวละครทีมสายถึกบ้างก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ยังรับชมมาจนถึงตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บุยบุยบ๊ายบาย
戦士が命乞いをするものじゃない。
氷点百発うなれ、ハイネット。
ならば試してみよう。鈴虫錦ゼニット。生半可な気持ちでいると死ぬぞ。